การปรับตั้งสีที่ดีที่สุดเนี่ยคือการแก้ไขสีของแสงที่ใช้เลยนะครับ คือไปแก้ตั้งแต่แหล่งกำเนิดแสง แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะทำไม่ได้ เช่นเราจะปรับสีของดวงอาทิตย์เนี่ยไปแก้ที่ดวงอาทิตย์เราทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาปรับที่ตัวกล้องแทน โดยการตั้งกล้องเนี่ยให้แมทช์กับตัวแหล่งกำเนิดแสงที่ใช้ ซึ่งในกล้องนะครับมันก็จะมีจุดที่ให้เราปรับสีของแสงก็คือตัว White Balance Mode ในกล้อง Fujifilm นะครับ เราสามารถเข้าไปตั้ง White Balance ได้ที่เมนู Image Quality White Balance ส่วนกล้อง Sony นะครับ เราเข้าไปที่เมนู Color White Balance and Image Processing White Balance ในโหมดของ White Balance นะครับ มันจะมีค่าตัวเลือกให้เราปรับตั้งแบ่งเป็น 4 หมวดใหญ่ ๆ ด้วยกันก็คือ อันแรกนะครับก็คือ Auto White Balance นะครับ ระบบ Auto White Balance นะครับ มันจะปรับสีของภาพเนี่ยให้อัตโนมัติตามแสงที่ใช้งานนะครับ โดยการอ้างอิงจากจุดที่สว่างที่สุดในภาพนะครับ แต่ถ้าภาพนั้นไม่มีส่วนขาวนะครับ มันจะไม่เหมาะเวลาถ่ายภาพที่เป็นโทนสีเดียวนะครับ เช่นมีแต่ใบไม้ มีแต่ท้องฟ้า มันจะทำให้ค่าการปรับเนี่ยค่อนข้างผิดพลาดนะครับ 2 ก็คือระบบ Preset นะครับ Preset จะเป็นการปรับตั้งสีภาพเนี่ยตามแสงโดยผู้ผลิตกล้องเนี่ยเป็นคนกำหนดเอาไว้นะครับ หน้าที่ของเราเนี่ยเลือกใช้ให้เหมาะกับแสงที่เราใช้งานอยู่นะครับ โดยปกติมันจะมีค่า Daylight สำหรับแสงกลางวันนะครับ ถ่ายภาพกลางแดดกลางแจ้ง เฉดนะครับ ถ่ายภาพตอนที่อยู่ในร่มเงา Fluorescent ถ่ายใต้แสง Fluorescent ซึ่งจะมีให้เลือก 3 อันนะครับ ก็คือ Warm White Cool White Day White แล้วก็ Daylight White นะครับ ซึ่งจะเป็นแบบไหนเนี่ย อันนี้ต้องไปดูที่หลอดนะครับ ว่าหลอดที่เราใช้เป็นแบบไหน Incandescent นะครับ ถ่ายรูปใต้แสงไฟทังสเตนที่เป็นหลอดแบบมีไส้หลอดนะครับ Underwater นะครับ ถ่ายภาพใต้น้ำหรือถ่ายภาพจากตู้ปลา 3 นะครับ การตั้งอุณหภูมิสีโดยใช้ค่า Color Temperature หรือค่าอุณหภูมิสี เป็นการตั้งอุณหภูมิสีแบบเคลวินนะครับ ซึ่งเราจะตั้งได้อยู่ประมาณ 10,000 จนถึงประมาณ 2,300 เคลวินนะครับ ส่วนจะใช้เท่าไหร่เนี่ย เราต้องรู้ค่าเคลวินของแสงที่เราถ่ายรูปณตอนนั้นนะครับ การปรับแบบ Color Temperature เนี่ยเหมาะกับการถ่ายภาพที่เรารู้ค่าเคลวินนะครับ หรือเราต้องการควบคุมค่าเคลวินเพื่อควบคุมสีของภาพเอง Custom White Balance นะครับ เป็นการตั้งสีของภาพจากแสงที่ใช้งานขณะนั้นโดยตรง วิธีการตั้งเนี่ยเราจะใช้กระดาษขาวหรือเทานะครับ วางไว้หน้าวัตถุที่จะถ่ายรูป จากนั้นปรับแสงให้มันเป็นขาวอ่อนหรือเป็นเทานะครับ จากนั้นเข้าไปเซตที่ตัวกล้อง Sony นะครับ เข้ามาที่เมนู Color White Balance Image Processing White Balance Custom Setup กดปุ่มโอเคนะครับ จากนั้นกล้องจะถ่ายภาพแล้วแจ้งค่าสีขึ้นมา เลือกเอานะครับว่าจะไปจำที่ค่าไหน ตอบ Enter แล้วกลับไปเลือกค่าที่จำเอาไว้ กล้อง Fujifilm นะครับ เข้าไปที่เมนู Image Quality Setting White Balance เลือก Custom ที่ต้องการจำค่านะครับ Shift ไปทางขวา กดชัตเตอร์ กล้องจะเซตค่านะครับ เราตอบโอเค ระบบ Custom White Balance เนี่ยเอาไว้เซตสีของแสงที่เราไม่รู้ค่าเคลวิน แล้วก็ต้องการความถูกต้องของสีมากๆ ตัว Custom White Balance เนี่ยเราจะปรับสีจากแสงที่เราใช้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น Custom White Balance เนี่ยมันเหมาะกับการแก้สีของแสงที่เราไม่สามารถระบุแหล่งกำเนิดแสงหรือไม่สามารถระบุเคลวินได้นะครับ ก็เซตจากแสงโดยตรง หรือว่าในกรณีที่เราต้องการเซตสีของแสงเนี่ยให้ถูกต้องมากที่สุด การปรับ White Balance เนี่ยยังสามารถเข้าไปจูนสีอย่างละเอียดได้อีกนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ White Balance เนี่ยให้ shift ไปทางขวานะครับ ก็จะเห็นตารางสีเกิดขึ้นมา เราจะสามารถ shift สีไปทางไหนก็ได้นะครับ จะมี B ก็คือ blue หรือสีน้ำเงิน G คือ green นะครับ สีเขียว A amber สีน้ำตาล M magenta นะครับ สีม่วง เพื่อให้เราสามารถที่จะเล่นเฉดสีได้อีก ตัวการปรับ White Balance เนี่ยมันจะมีผลต่อเฉพาะไฟล์ JPEG นะครับ จะไม่มีผลต่อไฟล์ RAW เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปรับ White Balance แล้ววันหน้าเราอยากจะแก้เป็นค่าอื่น หรือมาปรับแต่งอย่างอื่นเนี่ยก็สามารถปรับได้จากตัวไฟล์ RAW ที่เราใช้อยู่นะครับ